ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 816 ไปจากเหวลึกอนันต์ได้ สุดยอดผู้อาวุโสกับผู้อาวุโสใหญ่ตามไปทันที แต่จนใจที่พวกเขาบาดเจ็บหนักเกินไปเพิ่งขยับตัวก็ล้มลงเสียแล้วได้แต่ให้คนอื่นๆรีบติดตามต้องตามหาให้พบแล้วสังหารในทันที จะได้ไม่เกิดเรื่องบานปลาย กู้ชูหนวนเดินสวนเซ่ไปตามหาพวกเขาด้วยร่างกายที่บาดเจ็บ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าเผ่าหยกนางควรสังหารเผ่าเทียนเฟินให้หมดทุกคน แต่เวลานี้นางกลับหวังให้เวินเส้าหยีรอดชีวิตหนีออกไปจากเผ่าหยกได้ณทางเข้าเหวลึกอนันต์ของเผ่าหยกเวินเส้าหยีและสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยล้มตึงอยู่กับพื้นเสียงดัง เวินเส้าหยีเจ็บจนขมวดคิ้วมุ่น เขาอดทนต่อความเจ็บปวดคลานขึ้นมา จากนั้นภาพที่ประทับในม่านตาเขาก็คือสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยที่ดูแลเขามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยมีบาดแผลเต็มตัวถูกกัดขยี้เป็นรูและมีเลือดไหลออกมาหลายแห่ง ทั้งยังมีหลายจุดที่ถูกกัดเนื้อแหว่งหายไปบาดแผลคล้ายกับเขามากนี่เห็นได้ชัดว่าเป็นรอยแผลจากการกัดขยี้ของสัตว์ร้าย แต่สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยเจ็บหนักมากกว่าเขา เพราะขาข้างหนึ่งของเขาถูกกัดจนเหลือแต่กระดูกมิหนำซ้ำมือข้างหนึ่งก็ถูกกัดขาดทั้งอย่างนั้น ดังนั้นตอนนี้เขาจึงเหลือเพียงมือและขาอย่างละข้าง ท่านปู่อันเฮยทำไมท่านถึงบาดเจ็บอย่างนี้ได้ เวินเส้าหยีน้ำตาร่วงพรูอย่างกลั้นไม่อยู่อีกเขาสันเทิมอยากลูบมือและเท้าของอันเฮยแต่ก็ไม่กล้าแตะ เกรงว่าแตะแล้วมือและเท้าของเขาจะขาด อันเฮยหอบหายใจหนักเอ่ยยังไม่ใช่เพราะนางมารกู้ชูหนวนนั่นหรอกหรือนางใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อให้ข้าเข้าเหวลึกอนันต์ทำให้เข้าบุกเข้าเหวลึกอนันต์ชั้นที่17สุดท้ายยังใช้อุบายให้ข้าตกลงชั้น18อีก บาดแผลพวกนี้ก็ได้รับมาจากที่นั่น เวินเส้าหยีตะลึงราวกับถูกแช่แข็งไปทั้งตัว อันเฮยนึกว่าเขากังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของตนจึงอดทนต่อความทรมานกล่าวปลอบใจวางใจเถอะปู่อันเฮยเจ้าอายุปูนนี้แล้วมีอะไรที่ไม่เคยเจอมาบ้าง นี่เป็นเพียงบาดแผลเล็กน้อยปู่อันเฮยไม่เจ็บ เนื้อตัวถูกกัดจนแทบเหลือแต่กระดูกจะไม่เจ็บได้อย่างไร อยู่รอดมาถึงตอนนี้ได้ก็อัศจรรย์แล้ว เขาเคยเข้าเหวลึกอนันต์ข้างในอันตรายมากจนไม่อาจพรรณนาด้วยวาจา เส้าหยีปู่อันเฮยคงอยู่เป็นเพื่อนเจ้าไม่ได้อีกแล้ว หนทางข้างหน้าเจ้าต้องเป็นผู้เดินเอง เวินเส้าหยีแซงว่ากลัวหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องเล็กท่านพูดเพ้อเจ้ออะไร ท่านเป็นยอดฝีมือระดับ6เชียวนะ โลกนี้ยังจะมีใครฆ่าท่านได้อีก ระดับ6แล้วอย่างไรถึงจะเป็นระดับ7ก็ไม่ได้ร้ายกาจที่สุดในโลกล่า เจ้าเป็นเด็กจิตใจดีบริสุทธิ์ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากสลายความแค้นระหว่างเผ่าเทียนเฟินกับเผ่าหยกมาตลอด เรื่องในวันนี้เจ้าก็เห็นแล้วบุญคุณความแค้นระหว่างสองเผ่าไม่อาจคลี่คลายได้หากไม่ใช่เจ้าตายก็คือข้าตาย เวินเส้าหยีนิ่งงันไม่อยากรับเรื่องนี้ ท่านบาดเจ็บหนักข้าจะแบกท่านพวกเราไปหาทางออกด้วยกันเถอะ ในเมื่อเราเข้ามาได้ก็ต้องออกไปได้ สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยรั้งเขาในดวงตาแก่ชราขุ่นมัวคู่นั้นมีความอนาทรกังวลอยู่ลึกๆเช่นเดียวกับสุดยอดผู้อาวุโสอยู่เย่ ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกดีกับกู้ชูหน่วนแต่นางเป็นหัวหน้าเผ่าหยก ทุกอย่างต้องเห็นแก่ผลประโยชน์ของเผ่าหยกเป็นหลักภาระใหญ่หลวงในชาตินี้ของนางก็คือรวบรวมมุกมังกร ถอนคำสาปโลหิตของเผ่าหยก จากนั้นก็กำจัดพวกเราเผ่าเทียนเฟินด้วยกำลังทั้งหมดเจ้าอย่างโง่อีกเลย เจ้ากับนางเดิมก็อยู่กันคนละขั้ว ชาตินี้คบหาเป็นมิตรสหายไม่ได้หรอก ท่านพูดเรื่องพวกนี้กับข้าทำไมกัน ข้าหาเส้นทางออกจากเผ่าหยกได้แล้ว นั่นก็คือเผาผลาญพลังวิญญาณของระดับ6ขั้นสูงผลาญพลังยุทธทั้งหมดขับเคลื่อนค่ายกลส่งเท่านี้ก็ออกจากเผ่าหยกได้แล้วถึงข้าจะบาดเจ็บไม่น้อย แต่หากทุ่มสุดตัวก็น่าจะส่งเจ้าออกไปได้ เวินเศร้าหยีตะลึง เผาผลาญพลังวิญญาณ จะเผาผลาญพลังวิญญาณได้อย่างไรพอเริ่มขึ้นวิญญาณท่านก็จะแตกสลาย พวกเราหาทางอื่นออกไปเถอะ นอกจากหนทางนี้แล้วก็ไม่มีวิธีอื่นพวกมันเผ่าหยกคงไม่รู้หรอกว่าใช้ค่ายกลส่งไปจากเหวลึกอนันต์ชั้นที่18ได้55สวรรค์ไม่ทอดทิ้งพวกเราเผ่าเทียนเฟิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่817เผาผลาญพลังวิญญาณ เวินเซาหยีปฏิเสธอย่างไม่คิดทันควัน เขาจะให้สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเขาไม่ได้การมาเผ่าหยกคราวนี้เขาแบกรับชีวิตของผู้คนมากมายเกินพอแล้ว สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยคล้ายมองความคิดของเขาออกแต่ทีแรกจึงจี้จุดของเวินเซาหยี เผ่าเทียนเฟินจะขาดเจ้าไม่ได้ไอ้แก่อย่างข้าตายไปก็ไม่เสียดายแต่เจ้าต้องอยู่ต่อ ข้าสูญเสียวรยุทธ์แล้วกระดูกสะบักก็ใช้การไม่ได้แล้วไม่เป็นที่ภาคภูมิของเผ่าเทียนเฟินอีก ครั้นได้ยินถ้อยคำของเวินเซาหยีสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยก็โมโหยั้งไม่อยู่ฉายความอาฆาตรุนแรงออกมาจากดวงตา เผ่าหยก ดีนี่เผ่าหยก เข็นฆ่าพวกเขามากมายยังพอว่า นี่ยังถึงกับทำลายความหวังในอนาคตของเผ่าเทียนเฟิน หากไม่ใช่ เพราะเขาบาดเจ็บหนักเกินไปและยังต้องพาเวินเซาหยีไปจากที่นี่เวลานี้สุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยก็อยากพุ่งเข้าไปลากพวกเขาให้ตกตายไปตามกันลากไปตายได้เท่าไรก็เท่านั้น กระดูกสะบักถูกทำลายไปแล้วจะทำมาอย่างไรใต้ล่าก็ต้องมีคนที่ต่อกระดูกสะบักให้เจ้าได้หัวหน้าเผ่ามีความสามารถสูงเทียมฟ้าเอาไว้เจ้ากลับเผ่าเทียนเฟินแล้วเขาก็อาจช่วยเจ้าฟื้นฟูพลังยุทธได้ ข้าไม่ต้องการฟื้นฟูพลังยุทธข้าแค่อยากให้ท่านมีชีวิตอยู่เวินเซาหยีสะอื้น เขาอยากทำลายจุดที่สกัดเอาไว้เหลือเกินแต่จนใจที่เวลานี้เขาไม่มีกำลังภายในสักนิดได้แต่วิงวอนสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยอย่าได้เผาผลาญพลังวิญญาณ ความอาฆาตบนตัวสุดยอดผู้อาวุโสอันเฮยพลันอันตรธานหายไปแล้วแทนที่ด้วยความรักใครเอ็นดูอย่างหนึ่ง เขาลูบศีรษะและบาดแผลที่มีเลือดไหลตามตัวเวินเซาหยีด้วยความอาลัยอาวรณ์ครั้นดวงตาฉายประกายหนึ่งพลังวิญญาณก็เริ่มถูกเผาผลาญ ได้ฟังคำพูดนี้ให้ปู่อั้นเฮยทำอะไรก็คุ้มค่าแล้ว ท่านปู่ท่านหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเราหาทางกันใหม่เถอะ เจ้าจงจำคำพูดข้าบนโลกนี้อย่าได้เชื่อใครนอกจากตัวเจ้าเอง เจ้าคือหัวหน้าเผ่าน้อยเพียงคนเดียวของเผ่าเทียนเฟิน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเห็นแก่เผ่าเทียนเฟินเป็นหลักแบกรับภาระยิ่งใหญ่ของเผ่าเทียนเฟิน ท่านปู่ เวินเส้าหยีกระวนกระวายใจยิ่งพยายามทลายจุดให้ได้ เมื่อพลังวิญญาณถูกเผาผลาญร่างกายสุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยก็เปล่งดวงแสงพร่างพราวออกมา ดวงแสงห่อหุ้มเวินเส้าหยีเป็นชั้น แสงเจิดจ้าแยงตาจนเวินเส้าหยีแทบลืมตาไม่ขึ้น ร่างกายสุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยที่อยู่ตรงหน้าเลือนรางไปทีละน้อยกระทั่งหายไปจากทางเข้าเหวลึกอนันต์ในท้ายสุดเหลือเพียงคำพูดย้ำประโยคหนึ่ง อย่าเกี่ยวข้องอะไรกับกู้ชูหนวนอีกเลย นางอยู่คนละโลกกับเจ้าพวกเจ้าถูกลิขิตให้เป็นปรปักษ์ต่อกัน หากเจ้ายังนึกถึงปู่อยู่เย่และปู่อั้นเฮยหลังจากเจ้าฟื้นฟูวรยุทธ์แล้วก็ฆ่านางเสียแก้แค้นให้พวกเรา เวินเส้าหยีโหยหวนหวีดหวิวเสียงหนึ่ง เขาพยายามขัดขืนสุดชีวิตพลังแก่กล้าสายหนึ่งพาเขาเข้าเหวลึกอนันต์พลังสายนั้นราวกับลมหมุนเชี่ยวกรากหมุนวนจนสมองเขามึนงงและหมดสติไปในที่สุด ในจุดไม่ไกลกู้ชูหนวนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมด นางหาพวกเขาไม่พบครั้นสมองฉุกคิดก็นึกถึงจุดที่อันตรายที่สุดบางทีนั่นอาจเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้นนางจึงมาที่เหวลึกอนันต์ แต่คิดไม่ถึงว่าจะเห็นสุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยเผาผลาญพลังวิญญาณช่วยเวินเส้าหยีออกจากเผ่าหยกพอดี ตอนนี้นางว้าวุ่นใจนัก อั้นเฮยและอยู่เย่โหดเหี้ยมทารุณกับเผ่าหยกยิ่งแต่ต้องพูดว่าพวกเขาดีกับเวินเส้าหยีจากใจจริง อั้นเฮยกล่าวถูกต้อง ชาตินี้นางถูกลิขิตให้เป็นปรปักษ์กับเวินเส้าหยีความแค้นระหว่างพวกเขาถ่ายทอดมานานนมไม่สามารถคลี่คลายให้สลายไปได้ หลังจากผ่านเรื่องราวมากมายบางทีการเจอกันครั้งหน้านางคงกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเวินเส้าหยีไปแล้ว กู้ชูหนวนหัวเราะเยาะ ไหนเลยยังจะมีการพบครั้งต่อไปอะไรอีก การพบพานในคราวหน้าบางทีนางอาจไปเจอยมบาลแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 818 ป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าปลอม เผ่าเทียนเฟินและเผ่าหยกต่างบอบช้ำจากศึกใหญ่ โดยที่เผ่าเทียนเฟินเป็นฝ่ายเจียนถูกทำลายจนสิ้นซาก เผ่าหยกออกค้นหาอยู่นานก็ไม่พบสุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยและเวินเส้าหยี สุดท้ายยังเป็นหลังจากที่สุดยอดผู้อาวุโสเผ่าหยกพักฟื้น 2-3 วันผลาญพลังชีวิตของตัวเองถึงทราบเบาะแสของพวกเขา ในกระจกปรากฏภาพสุดยอดผู้อาวุโสอั้นเฮยเผาผลาญพลังวิญญาณ สละตัวเองคุ้มครองเวินเส้าหยีออกไป เมื่อเห็นภาพนี้แล้วทุกคนในเผ่าหยกต่างก็เดือดดาลกันเป็นล้นพ้น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพวกเขาก็จะสังหารหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟินได้แล้ว ทว่ากระดูกสะบักของเขาถูกล็อกคาดว่าคงไม่สามารถทำเรื่องอะไรเข็นฆ่าคนของเผ่าหยกได้อีก หลังจากผ่านศึกใหญ่หลายครั้งกอบกับผลาญพลังชีวิตของตัวเอง ดังนั้นสุดยอดผู้อาวุโสจึงบาดเจ็บถึงต้นกำเนิดพลังอีกครั้งไร้กำลังเผชิญศึกใหญ่ได้อีก สำหรับคนเงานางถูกกักตัวอยู่ในแดนต้องห้าม พวกเขาปิดตายทางออกทั้งหมดต้องการให้นางติดอยู่ในนั้นดิ้นรนจนตาย การต่อสู้จึงยุติเพียงเท่านี้ ก่อนที่กู้ชูหน่วนจะเส้นเครื่องสังเวยนางยังมีความปรารถนาที่ยังไม่บรรลุ ดังนั้นจึงออกจากเผ่าหยก ขณะมานางพาคนมาด้วยหลายคนแต่ขณะไปนางไปเพียงลำพังแม้แต่เสี่ยวลู่ก็ไม่พาไปด้วย ในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในพระนคร ฝูกวงปรากฏตัวขึ้นกระทันหัน กู้ชูหน่วนแปลกใจเล็กน้อย ไม่ใช่ให้เจ้าคุ้มครองครอบครัวเซียวอยู่เซวีนหรือทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ ใบหน้าอ่อนเยาว์ของฝูกวงปรากฏความตกตะลึงชั่วขณะ นายหญิงท่านไม่ใช่ให้พวกข้าน้อยถอนกำลังออกจากจวนแม่ทัพหรือขอรับ บอกว่าเผ่าน้ำแข็งจะคุ้มครองจวนแม่ทัพแล้วยังให้ข้าน้อยรีบกลับไปหาท่านที่เผ่าหยกด้วย ข้าให้เจ้าถอนตัวจากจวนแม่ทัพตั้งแต่เมื่อไร ยอดฝีมือเกือบทั้งหมดต่างเป็นเครื่องสังเวยไปแล้ว ที่เหลืออยู่มีแต่คนที่วรยุทธ์และฐานะไม่สูง อีกอย่างคนของเผ่าน้ำแข็งที่อยู่ในพระนครก็มีไม่มาก นางจะให้คนของเผ่าน้ำแข็งไปคุ้มครองจวนแม่ทัพได้อย่างไร ทันใดนั้นทั้งสองก็รู้สึกถึงลางร้าย ฟุกวงรีบเอ่ยนายหญิงข้าน้อยได้รับป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าจากท่านถึงได้ถอนกำลังนะขอรับ ป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่า กู้ชูหนวนลูบป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าบนตัว ป้ายคำสั่งสีดำทองแผ่นนั้นยังอยู่กับตัวนางยังไม่เคยไปไหน สีหน้ากู้ชูหนวนพลันเปลี่ยนเจ้าหลงกลแล้วคนที่มาใช้ป้ายคำสั่งปลอมข้าไม่เคยสั่งอย่างนั้นกับเจ้าเจ้ารีบระดมคนกลับจวนแม่ทัพโดยเร็วเดี๋ยวนี้ แล้วท่านล่ะ ข้าจะไปจวนแม่ทัพก่อน ขอรับฝูกวงแวบตัวหายไปด้วยความรวดเร็ว ไม่ว่าเขาจะโง่งมเพียงไรก็ทราบว่าจวนแม่ทัพอาจเกิดเรื่องใหญ่แล้ว จิตใจกู้ชูหนวนตุ้มตุ้มต่อมต่อม ตั้งแต่ออกมาจากเผ่าหยกนางก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง มักมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องร้าย แต่นางคิดไม่ออกว่าจะเกิดเรื่องอะไรกันแน่ การออกจากเผ่าหยกคราวนี้อย่างแรกคือนางอยากแอบไปดูเย่จิงหานสักหน่อย อย่างที่สองคือต้องการบอกสาเหตุการตายที่แท้จริงของแม่ทัพใหญ่กับเซียวอยู่เซวีน คิดไม่ถึง กู้ชูหนวนเร่งความเร็วถึงขีดสุดนางไม่เคยร้อนรนเช่นนี้มาก่อน เซียวอยู่เซวีน เจ้าจะเกิดเรื่องไม่ได้ ใครกัน ใครกันที่ใช้ป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าปลอมยกย้ายพวกฝูกวง คนที่ทราบว่าป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าเป็นอย่างไรก็มีแต่เผ่าหยก แต่โดยรวมเป็นไปไม่ได้ว่าคนของเผ่าหยกจะทรยศ หรือจะเป็นคนเงา กู้ชูหนวนพิจารณาตรึกตรองและยิ่งพบว่ามีโอกาสที่หัวอิงจะเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ได้มากที่สุด เพราะนางเคยเป็นคนเงาของอดีตหัวหน้าเผ่าต้องทราบว่าป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่ามีลักษณะอย่างไรแน่ และมีเพียงนางที่สามารถทำป้ายคำสั่งหัวหน้าเผ่าได้สมจริงขนาดนั้น ยิ่งใกล้จวนแม่ทัพกลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งทวีความรุนแรง หัวใจกู้ชูหนวนแทบจะหลุดออกมาจากทรวงอก นางไม่กล้าคิดจริงๆหากจวนแม่ทัพหรือเซียวอยู่เซวินเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วนางควรทำเช่นไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 819 จวนแม่ทัพถูกฆ่าล้างทั้งตระกูล ในที่สุดนางก็มาถึงทางเข้าจวนแม่ทัพ แผ่นป้ายที่ประตูจวนถูกดาบฟันเป็นสองท่อนหล่นลงพื้นบนแผ่นป้ายนั้นเปื้อนไปด้วยโลหิต บริวารผู้เฝ้าประตูถูกดาบบั่นคอ เลือดของกู้ชูหนวนแทบหยุดนิ่ง นางเงยหน้ามอง ประตูใหญ่ของจวนแม่ทัพเปิดกว้างครั้นมองเข้าไปด้านในศพบริวารอยู่เต็มไปหมดเลือดไหลออกมาเป็นทาง บริวารเหล่านี้บ้างเป็นทหารของจวนแม่ทัพบ้างเป็นลูกเด็กเล็กแดงสตรีและคนชราที่จวนแม่ทัพอุปการะ ที่นางคุ้นหน้าค่าตาและไม่รู้จักล้วนอยู่ที่นี่หมด กู้ชูหนวนหน้าขาวซีดในบัดดล นางเดินสวนเซ่ไปข้างหน้า มองเห็นเซียวหวันเอ๋อที่กำลังตั้งครรภ์และสามีของนางอยู่ท่ามกลางกลองศพเหล่านั้น สามีของเซียวหวันเอ๋อเข้ากำบังเซียวหวันเอ๋ออยู่ข้างหน้ามีดาบแทงอยู่ตรงหน้าอกหนึ่งเล่มคอก็ถูกปาดด้วย ส่วนเซียวหวันเอ๋อถูกฟันที่ตัวหลายครั้งเลือดยังคงไหลอย่างช้าๆจากลักษณะการตายของพวกเขาสามีของเซียวหวันเอ๋อน่าจะปกป้องเซียวหวันเอ๋อจนเสียชีวิตแต่น่าเศร้าที่ไม่อาจปกป้องนางได้ สองสามีภรรยาเสียชีวิตด้วยกัน เด็กในครรภ์ของเซียวหวันเอ๋อที่กำลังจะลืมตาดูโลกก็รักษาไว้ไม่ได้ หนึ่งศพสองชีวิต กู้ชูหนวนเซ็ตจนเกือบล้ม เบื้องหน้าปรากฏภาพเซียวหวันเอ๋อคันตันโตและยังมีภาพวันแล้ววันเล่าที่พวกเขาแจกโจ๊กบริจาคอาหารกับบรรดาขอทานและคนยากไร้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ภาพที่เซียวหวันเอ๋อและพวกเซียวอยู่โหลที่เชื่อนางเหมือนดั่งวันวานขอร้องแทนนางในวันที่ทุกคนสงสัยว่านางคือฆาตกร กู้ชูหนวนอยากช่วยพวกเขาแต่น่าเสียดายที่เซียวหวันเอ๋อสิ้นลมไปนานแล้วแม้แต่ท้องก็ถูกแทงจนทะลุด้วยเด็กในท้องไม่มีทางรอด นางล้มลุกคลุกคลานเดินต่อไปข้างหน้า นางเห็นเซียวอยู่โหลผู้สุภาพอ่อนโยนจากในกองศพเหล่านั้น ตามตัวเซียวอยู่โหลถูกแทงหลายสิบจวนร้อยแผลจวนจะเป็นการถูกพันดาบหมื่นเฉือนจนเสียชีวิตน่าสังเวชยิ่งนัก บาดแผลของเขาเล็กแต่ลึกแค่เห็นก็รู้ว่าเป็นยอดฝีมือวรยุทธ์สูงเสริมกำลังภายในกับคมดาบฟันเขาจนตาย เซียวยูโหลตื่นตื่นเจ้าฟื้นสิ กู้ชูหนวนยืนต่อไม่ไหวอีกนางล้มลงไปแต่แล้วก็คลานขึ้นมาอีกด้วยความรวดเร็วแผดเสียงคำราม เซียวอยู่เซวินเซียวอยู่เซวินเจ้าอยู่ที่ไหน จวนแม่ทัพอันกว้างขวาง ถูกฆ่าล้างไปเกือบหมด แม้แต่เซียวอยู่โหลบุรุษผู้มากล้นด้วยความสามารถและจิตใจดีอ่อนโยนอย่างนั้นยังต้องดับอนาถด้วยวิธีชั่วร้ายนางไม่อยากจะคิดเลยว่าเซียวอยู่เซวีนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไม่ จังหวะนั้นก็มีเสียงต่อสู้ดังแว่วมาแต่ไกล กู้ชูหนวนรีบเร่งตะบึงไปด้วยความเร็วสูงสุด กลับเห็นมือสังหารชุดดำกลุ่มหนึ่งกำลังล้อมเซียวอยู่ชงเสือกดาบเข้าตรงท้องของเซียวอยู่ชงทีละครั้ง แม้นางจะวิ่งปรีไปแต่ก็ยังช้าไปก้าวหนึ่ง เซียวอยู่ชงล้มลงต่อหน้านางทั้งอย่างนี้ เขามีบาดแผลเต็มตัวรอบกายมีศพของมือสังหารชุดดำอีกจำนวนมาก ตรงอกและท้องถูกดาบและทวนยาวแทงทะลุ กู้ชูหนวนกัดเขี้ยวยิงฟันชักดาบอ่อนออกมาจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8จาก8เป็น16แทงไปทางมือสังหารชุดดำฉับๆดาบอ่อนตวัดเป็นดาบบุปผาส่งผลให้สรรพสิ่งโดยรอบล้วนไหวโคลง ทรงพลัง ความน่าเกรงขามอันทรงพลัง ความอาฆาตอันทรงพลัง ความเดือดดาลอันทรงพลัง ดาบอ่อนระเบิดดวงแสงเจิดจรัสเจ็ดสี ครั้นดาบแผลงฤทธิ์มือสังหารชุดดำก็ถูกครอบอยู่ในนั้นแทบทุกคน ตุบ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  มือสังหารชุดดำเหล่านั้นไม่ทันระวัง ถูกดาบอ่อนจนบาดเจ็บล้มตายทีละคน มีส่วนหนึ่งที่โบกอาวุธต่อต้านแต่แรงกดดันมหาศาลจากดาบอ่อนทำให้พวกเขากระเด็นปลิว กู้ชูหนวนทำหน้าตึงมือกุมกระบี่แล้วจำแลงกายเป็นดวงร่างประหัตประหารเอาชีวิตมือสังหารชุดดำเหล่านั้นดั่งเครื่องเฉือนด้วยความปราดเปรียว ตุบ หลังจากมือสังหารคนสุดท้ายล้มลงศึกนี้ก็ยุติ ครืน ทันใดนั้นก็มีฝนตกหนักลงมาจากท้องฟ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่820เซียวอยู่เซวีนเป็นยอดฝีมือ อสนีฟาดผ่ากลางเวหาส่องสว่างทั่วบริเวณให้เห็นโลหิตที่บรรจบรวมตัวกันเป็นธารและจวนแม่ทัพที่มีศพกองพเนินเป็นภูเขาเหลากา ส่องสว่างให้เห็นใบหน้าซีดขาวราวกับกระดาษเย็นชาดุจเกล็ดน้ำแข็ง รวมไปถึงเรือนกายชุ่มโลหิตของเซียวอยู่ชง กู้ชูหนวนเก็บดาบอ่อนแล้วพยุงเซียวอยู่ชงที่นอนหายใจโรยรินอยู่กับพื้นทำแผลให้เขาอย่างมือไม้พันวัน เซียวอยู่เซวินจับมือนางพร้อมกับหันไปส่ายหน้าให้ เขาชี้นิ้วมือที่เปื้อนเลือดไปทางซ้ายกล่าวแผ่วเบาอยู่เซวินอยู่ทางนั้นรีบๆไปช่วยเขา เขาบาดเจ็บหนักเกินไป ดังนั้นจึงเอ่ยได้เพียงประโยคนี้ จากนั้นมือที่ยกขึ้นก็ไหลตกลงไปอย่างหมดกำลังพร้อมล้มลงนอนแน่นิ่ง กู้ชูหนวนยื่นมือที่สั่นระริกอังจมูกเขา จมูกเขาปราศจากลมหายใจเขาไปพบยมบาลแล้ว ความระทมแวบผ่านดวงตาของนางนางวางเซียวอยู่ชงลงกับพื้นแล้วเสือกตัวไปทางทิศที่เขาชี้ จวนแม่ทัพอันกว้างขวางเหลือเพียงเซียวอยู่เซวินคนเดียวแล้ว นางช่วยเซียวอยู่ชงไม่ทัน ดังนั้นจะต้องช่วยเซียวอยู่เซวีนเอาไว้ให้ได้ ครืนเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น พิรุณโหมกระหน่ำเส้นทางด้านหน้ามองเห็นได้ไม่ชัดทว่ากู้ชูหน่วนยังคงมุ่งไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกอย่างไม่ลดละ หยาดน้ำฝนชโลมร่างนางจนเปียกปอนแต่นางกลับไม่รู้สึก เพราะในใจนางกังวลอยู่แต่เซียวอยู่เซวีนเท่านั้น โครม นี่คือเสียงการต่อสู้ในศึกเดือด ตามด้วยเสียงต้นไม้อายุนับร้อยปีโค่นล้มลงมาทีละต้น แม้แต่กระเบื้องหลังคาก็เปิดออกพรืบ กระแสลมแรงทำจนกู้ชูหนวนแทบลืมตาไม่ขึ้น กำลังภายในทรงพลังยิ่ง คือใคร ใครกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด เซียวอยู่เซวีนไม่มีความสามารถเช่นนี้แน่นอน หรือจะมีคนมาช่วยเซียวอยู่เซวีนแล้ว แต่นางยังไปไม่ถึงก็มีคนชุดดำอีกกลุ่มหนึ่งเข้าล้อมนาง คนชุดดำกลุ่มนี้ร้ายกาจกว่าเมื่อครู่มาก กู้ชูหนวนจำพวกเขาได้พวกเขาเป็นพวกเดียวกันและยังเป็นมือสังหารของสำนักวิญญาณมืดด้วย ด้วยความเดือดดาลกู้ชูหนวนจึงอดทนต่อความเจ็บปวดใช้กระบวนท่าพิฆาตอยากกวาดล้างมือสังหารที่อยู่ตรงหน้าเล่านี้ให้สิ้นซาก มือสังหารมีมากเกินไปทั้งยังมีฝีมือสูงกู้ชูหนวนเป็นห่วงเซียวอยู่เซวีนไม่มีกระจิกกระใจต่อสู้กับพวกเขามากแต่มือสังหารชุดดำเหล่านี้กลับมุ่งมั่นที่จะรั้งตัวนางไว้สุดชีวิต นายหญิงที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าน้อยเถอะ ระหว่างที่กู้ชูหนวนกำลังร้อนใจฝูกวงก็พากำลังคนกลุ่มใหญ่มา ครั้นพวกเขามาถึงก็เข้าร่วมในศึกใหญ่ขจัดวิกฤตของกู้ชูหนวนทันที นางใช้กระบวนท่าหลอกไปจากที่นี่แล้วตามหาเซียวอยู่เซวีนต่อทิ้งไว้เพียงคำสั่งเดียว ข้าอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว ขอรับ กู้ชูหนวนผ่านศาลาหลบร้อนหลายหลังจนกระทั่งถึงเป้าหมายในที่สุดแต่ที่เหนือความคาดหมายของนางก็คือแม้เซียวอยู่เซวีนจะบาดเจ็บสาหัสแต่เขากลับอยู่ในฝั่งได้เปรียบทวนเงินไร่บกดั่งเทพเซียน ครั้นเสือกไปก็ปลิดชีพคนชุดดำไปหลายคน เขาฆ่ากราดทุกทิศราวกับปีศาจร้ายอย่างไรอย่างนั้นชายชุดดำเหล่านั้นประมือกับเขาไม่กี่เป็นอันต้องตกตาย แม้แต่เลวะอิงหัวหน้าของมือสังหารชุดดำก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เลวะอิงถูกทวนยาวของเขาแทงเลือดไหลออกจากตัวหยดติ๋งๆมือข้างหนึ่งของเลวิงถือดาบอีกข้างหนึ่งถือกระบี่แม้จะใช้ดาบประสานกระบี่ต่อต้านด้วยกำลังสูงสุดแต่ก็ยังตกเป็นรองหวิดจะดับอนาถด้วยเงื้อมือของเซียวอยู่เซวีนหลายต่อหลายครั้ง หากมิใช่เพราะเขามีวิชาตัวเบาล้ำเลิศไปมาไร้ร่องรอยดั่งสายลมเกรงว่าเขาคงต้องตายอยู่ที่นี่เช่นเดียวกับชายชุดดำคนอื่นๆแล้ว กู้ชูหนวนไม่เคยเห็นเซียวอยู่เซวีนที่เป็นเช่นนี้มาก่อน กำลังยุทธมากกว่าระดับ5ขั้นสูงเหนือชั้นกว่านางมาก ทว่าเซียวอยู่เซวีนในภาพจำของนางเป็นเพียงคนเสเพลคนหนึ่งที่ไม่มีวรยุทธ์แววตาเย็นชาและรังสีพิฆาตกระหายเลือดขนาดนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ